โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนั่นเองนะครับวันนี้อยู่ในเกม Free Fire นั่นเองนะครับก็ชุดเทคนิค Free Fire ปังปังปังกระมังซักผ้ามานั่นเองนะครับนะทุกคนก็ทำตามสัญญานะครับที่ผมบอกว่าผมจะมาจัดชุดผู้ชายนะครับชุดผู้หญิงผมไม่จัดนะเพราะว่าผมไม่ได้ใส่นั่นเองนะครับนะก็เหลือเวลาอีกสิบเอ็ดวันนั่นเองนะครับอันนี้ผมไม่รู้นะว่าผมจะลงคลิปตอนไหนนะครับทุกคนก็ลองมาสังเกตเอาเองละกันนะครับว่าใกล้จะหมดหรือยังนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกสองอย่างนะครับเอาออกนั่นเองนะครับผมจะเอาเป็นอันไหนดีวะเนี่ยอันนี้กับอันนี้แล้วกันนะครับนะ ผมว่า skin ปืนมันไม่ได้หรอกครับนะทุกคนมันไม่น่าจะได้ถาวรนะ มันน่าจะได้เจ็ดวันอะไรพวกนี้นะเราก็ออกไปดีกว่านะครับนะทุกคน ออกไป มา ครั้งแรกเก้าเพชรใช่ไหมครับผมมีอยู่ หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง เพชรนั่นเองนะครับ ผมต้องการคือไอ้ชุดนี้นะกระทะก็ไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันถือไม่ได้นะครับนะทุกคนแล้วมันเป็นระดับสีเขียวนั่นเองนะครับไอ้สีฟ้าดิเออทุกคน ก็มาลองดูกันดีกว่านะครับว่าจะออกหรือเปล่าเก้าเพชรมา ตุ่มเลยละกันขอนะโอมจงมาจงมาจงมา จงมาครับเก้าเพชรจงออกเลยจงออกจงออกจงออกอือหือ เก้าเพชรไม่ออกครับสิบเก้าเพชรต้องมาแล้วแหละมา สิบเก้าเพชรครับ สิบเก้าเพชรสิบเก้าเพชรเฮ้ยเฮ้ยแต่มันมานะ มันได้อันนั้นเลยนะครับกรอบโปรไฟล์นั่นเองนะครับนั่นควรสี่สิบเก้าเพชรต้องมามา สี่สิบเก้าเพชรมันต้องมา โอ้โหทุกคนมีหวังนะ มีหวังนะที่เราจะไม่เหมาตู้นะทุกคนขออย่าได้เหมาตู้นะกระทะไม่ต้องออกกระทะไม่ต้องออก โอ้โหทุกคน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรแล้วครับทุกคน โอ้โหมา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  พอแล้วอืมกระทะออก โอ้โหกระทะออกก่อนว่ะ มาครับเหลือสามชิ้นสุดท้ายสองร้อยเก้าสิบเก้า ไป ชุดชุดโอ้โหกองไฟออกครับ สามร้อยเก้าสิบเก้ามา ไอ้เหี้ยอันนี้อย่าเพิ่งออกมานะไอ้ไอ้คิดตันอะไรเนี่ยเอ้ยไม่เอานะ ไม่เอาได้ไหมไม่เอานะครับ โอ้โห ตุดจัดครับเหมาตู้ครับกว่าจะได้ชุดนี้นะครับทุกคนหมดไป หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรปะประมาณนั้นนะครับ เอ้ย ก็ตามเคยครับเกมมันล็อกนะทุกคนก็เหมาตู้ไปนะครับเหลือสองร้อยยี่สิบเก้าเพชรเท่านั้นนะทุกคน มาเดี๋ยวเราทำการใส่เลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่น สี่ วี สี่ กันด้วยนั่นเองนะครับนะใส่เข้าไปครับนะทุกคน ใส่เข้าไปใส่เข้าไป ใส่เข้าไปชุดเด็กช่างชุดเด็กช่าง ชุดเด็กช่างโอ้โหโคตรเท่ ดูดิเท่ปะ ไอ้ถือมีดเท่นะทุกคนผมว่ามันต้องถือกระบองว่ะทุกคนถึงจะเข้านะทุกคน เออมันต้องถือกระบองครับกระบองแบบ นี่เลย นี่เลย มันต้องตรงเด็กช่างแบบนี้โอ้โหโคตรจะสุดอะครับนะทุกคน เดี๋ยวอีกสองร้อยยี่สิบเก้าเพชรเดี๋ยวผมขอเก็บไว้ก่อนนะครับนะทำใจไม่ได้นะทุกคนเสียไปตั้งพันกว่าเพชรนะทุกคนแต่ว่าชุดนี้มันต้องมาแล้วนั่นเองนะครับนะทุกคนตามสัญญาแล้วนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวไปเล่นโหมด สี่ วี สี่ นั่นเองนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนติดตามผมด้วยนะครับนะทุกคนมาครับทุกคนอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็ดูชุดเด็กช่างดีครับนะดูการแต่งตัวของเรานะครับโคตรจะเท่นะครับนะ ค่ะใครอยากจะตีกับเราก็มานะครับนะทรงเด็กช่างยุคเก้าสิบนะทุกคนโคตรจะเท่นะกางเกงขาดด้วยนั่นเองนะ มาเดี๋ยววันนี้เราจะพามายิงคนกันนั่นเองนะ ชุดนี้โคตรเท่ครับสิบเต็มสิบให้สิบอ่ะเออ ให้เต็มอ่ะ มาดิมาดิมาดิ จะห้าวเหรอฮะ ฮะล้มนะล้มนะเอาดิ โอ้โหทุกคนไม่ยอมล้มว่ะ ขอพันยาก่อน ใจเย็นๆโอ้โหเพื่อนล้มว่ะ ชุดเด็กช่างนี่มันโหดจริงๆอะทุกคน มันสวยมากๆเลยนะดูจากด้านหลังนี่ มันน่าจะกดซ่อนกระเป๋าได้เนาะมันกดซ่อนได้ปะ โอเคล้มหนึ่ง สามก่อนสามก่อน แตกหนึ่งสวยพี่สวย เอาสองสองนี่ว่าเพื่อนเราตะวีไปสองตัวแล้วนั่นเองนะครับ โอเค เก็บไปสองครับ อุ้ย คนนี้เล่นปืนแรงนะ โอ้ย เก็บไปสามครับโคตรมาครับ อุ้ยชุดนะ แล้วมันโหดอยู่แล้วนะครับแค่ชุดแล้วก็โหดแล้วนะ เดี๋ยวตานี้ เล่นอะไรดีวะเนี่ย เอ็ม พี ห้า ละกันนะครับนะ โอเคสวยจัดมา เล่นปืนชาร์จครับ เฮ้ยปืนนี้เข้าเข้ากับ เข้ากับชุดไหมไม่น่าจะเข้านะทุกคน แต่ได้อยู่แต่ได้อยู่ โอ้โหเด็กช่างนึกออกไปรบวะเนี่ย น่าจะเป็นทหารเนาะ อาวุธครบมือครับทุกคน เกาะเกอะมา อยู่ไหนวะ อ้าวล้มหนึ่งอะนะเอาดิ เอาซ้ำเลยละกันล่ะ ศพแรกผ่านไป ศพสองอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ไหนอยู่ไหน เหลือตัวเดียวนะทุกคนอ้าว โอเคสวยครับสวย สวยเพื่อนสวยเฮ้ยแต่ตอนนี้เราได้ฟาร์มามาด้วยนะ ไอ้ฟาร์มานี่แรงนะครับทุกคนเดี๋ยวเราซื้อเข็มชุบนะแล้วก็ซื้อไอวอลมาสักสองลูกครับ อ่ะตังค์มันเหลือครับซื้อเห็ดสักหน่อยครับหนึ่งอันเนาะ โอเคได้ฟาร์มาร์มานะครับฟาร์มาร์นี่มันแรงมากๆนะครับทุกคน เดี๋ยวขอทิ้งปืนพกเอ้ยปืนพกคู่นี่ว่ะเดี๋ยวก็ปืนพกธรรมดานะ อู้ดูดิอ่ะ เนี่ยดูแว่นดิ ใส่ชุดช็อปแล้วก็ใส่เสื้อคลุมเป็นสีขาวนะเสื้อซับในนะทุกคน อย่างเอาอะ เราเดินมานี่ก่อนครับนะทุกคน เอาไปไหนแล้ววะ เราบวกเราบุกเลยนะทุกคน อ้าวล้มหนึ่งนะเอาไอ้เหี้ยเราจะล้มว่ะ เดี๋ยวตายวอลก่อน เลือดเราเหลือน้อยนะครับทุกคน เฮ้ยมันเจาะว่ะ เดี๋ยวเราอ้อมหลังนะ เฮ้ยอยู่อยู่อยู่ในบ้านหรือเปล่า เดี๋ยวซ้ำก่อนนะครับซ้ำก่อน เดี๋ยวขอชุบกันนะ อุ้ยลำบนหลังคาบนหลังคา เดี๋ยวรอนะครับรอรอเขาโดดมานะ
Double kill.
เอาโดดมายังวะเอ้า เอ้าหายไปไหน เอาบนหลังคาหายทุกคนเพื่อนน่าจะเก็บไปแล้วนั่นเองนะครับ โอ้ยสุดยอดเลยนะครับทุกคนตานี้นะ มา น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับนะ เฮ้ยเราซื้อเกาะก่อนครับทุกคน เราซื้อเกาะสีได้หรือเปล่า อันนี้เป็นกล่องปริศนาเวลหนึ่งครับเดี๋ยวขอดูสักหน่อยครับว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ยมีมีปืนหลายปืนมากๆครับ เอ็ม พี พี เก้าสิบ นะครับ เอ เอ็น เก้าสี่ นะทุกคน เดี๋ยวเราซื้อเกาะสามนะเกาะสามมันมีปะวะมีดิ อ่าเราซื้อท้าไปนะทุกคนไม่เป็นไร มาเราเล่นปืนประชิดคู่เลยนะครับ เฮ้ยเขาอ้อมด้านหลังนะครับไปด้านด้านขวานะ รอพี่ก่อน รอพี่ก่อนไอ้หนู อ้าว มีไอ้วอลคนเดียวเลยหนู โอ้ยวงบีบอะ มาเดมาเดมาเด บุกแม่งเลยแล้วกัน อ้าว ตายวงนะ มันยอมว่ะ มันยอมออกวงว่ะทุกคน อ้าว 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 เพื่อน โอ้เพื่อนเราตายแน่เลยว่ะทุกคน เพื่อนเราอยู่นอกวงแล้วนะ อ้าว เก็บไปต่อครับ โอ้โห ทุกคน โคตรชิลดูเด็กชุดเด็กช่างเดียว โอ้โห โคตรเอาอ่ะ มา ใส่กระเป๋าหมีแพนด้าด้วยนะ โคตรจะเท่นะ ชุดนี้ผมให้เต็มสิบนะทุกคน แม่ อย่างเอานะครับ ก็เก็บไปกี่คิวเนี่ย โอ้โห ดูอย่างเท่ครับนี่ ลุงอาร์มซีเฮดนะครับ เก็บไปหกนะทุกคน ช่วยเหลือหนึ่งนั่นเองนะครับนะ damage อยู่ที่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง นั่นเองนะครับนะทุกคนนะ โอ้สุดยอดครับนะ ตอนนี้ดูครับ ถือไม้เบสบอลนะครับ โคตรจะเท่นะทุกคนนะ วันนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะทุกคนใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกได้นั่นเองนะครับ